สวัสดีค่ะ วันนี้วัลย์ สวนครัวจะพาเพื่อนๆมาชมน้ำจุลินทรีย์ที่เคยพาทำไว้นะคะทำจากน้ำปลาร้ากะปิน้ำปลานะคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้แดงแล้วนะคะ สูตรนี้ไปเปิดดูได้จาก ที่คลิปที่เคยพาทำนะคะเนี่ยค่ะหนึ่งเดือนแล้วแดงแล้วค่ะ หลังจากที่เราขุดดินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนำอุปกรณ์มาทำแปลงค่ะ เนี่ยค่ะ อุปกรณ์ที่มีอยู่นะคะ เป็นไม้ค่ะ นะคะ เราก็จะมากั้นล็อกไว้แบบนี้นะคะ ความกว้างเมตรครึ่งยาวสี่เมตรค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะทำไว้แบบนี้นะคะ แล้วเรา ก็จะนำมาปลูกค่ะ นี่เป็นพันธุ์หอมนะคะ หนึ่งกิโลค่ะ เราก็จะมาแต่งต้นหอมเพื่อจะนำไปดำในแปลงที่เราทำไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็มาตัดแต่งให้เรียบร้อยเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเราจะนำไปดำค่ะ หลังจากที่เราแต่งหอมเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาฟางมาคลุมดินไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็รดน้ำให้ฉ่ำเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ดำง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ รดน้ำให้แฉะเลยนะคะ นี่เราก็ลงมือดำได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ ดินก็จะนิ่มเลยค่ะ แล้วก็ดำห่างประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็น พันธุ์ต้นหอมที่ว่า ใช้กินทั้งต้นได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ เราก็จะดำให้เสร็จเลยนะคะวันนี้ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ